Pepper Family อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องป๊อปเปอร์ด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ป๊อปเปอร์จะมาเล่น bubble
Bubble สนุกไหมครับ
สนุกครับ
Bubble หอมไหม
หอม
Bubble นี้เป็นยังไงบ้างครับฟอง
bubble bubble มันลอยได้อะ
หรอฟองเยอะไหม
ลองมาแล้วดูมันลอยได้อะ
ฟองเยอะ หอมด้วยใช่ไหมครับ แล้วแล้ว bubble นี้แสบตาไหมครับ
ไม่
ไม่แสบตาเลยเหรอครับ โอ้โห โห เต็มกระมังใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห
เอาไม่ได้ยินเสียง
เอา bubble ติดหูแล้ว โอ้โห
แม่ แม่ยายไปไหน
ทำหนวดให้ดูหน่อยสิ ทำหนวด ทำหนวดให้เราหน่อยสิ bubble นี้ทำหนวดได้ไหม
bubble ออกไปแล้วอ่ะ
หรอ
แม่ช่วยตีสิ
โอ้โห วิ หาเจอแล้ว
เอาหน้าปิดปิดเลยน่ะหน้าปิดแล้ว
ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมหาของใน bubble กันใช่ไหมครับ โอ้ bubble เยอะมากเลย เราจะมาเริ่มแล้วนะครับ
เริ่มแล้ว
ไหน เดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวให้แม่นับก่อน one two three เริ่มหา เอ๊ะจะหาอะไรเจอบ้างนะ เฮ้ย หาเจออะไรนะ มันคืออะไร รถ ไหนดูดิ โอ้ มีรถในกระบะ bubble ด้วย มีกี่คัน มีกี่คัน ไหนหาดูสิ อ่า โอเค เรียงไว้ แน่ มีกี่คันนะ ในกระบะ bubble ของพี่เปปเปอร์ ไหนมีสีอะไรบ้าง
ว้า ว
ว้าว
เขามันจะสู้กัน
อืม
รถรถปู
รถคุณปู่
รถคุณปู
รถคุณปู่
รถอีปู
<laughs> ไม่ใช่
รถรถอะไรไม่รู้อะ
รถคุณปู่
รถอะไรครับ
อันไหนครับ
เนี่ย
รถอะไร Hot Wheel Hot Wheel ของเปปเปอร์ ตอนนี้ได้สี่คันแล้วครับ อ่ะ ห้า หกคันแล้ว หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ยัง
หมดหรือยัง หมดยังเอ่ย โอ้โห หมดยังเอ่ย
เอา เอาเดี๋ยวเองอยากกิน
อุ๋งอิง อุ๋งอิงก็จะกิน อยากเล่นด้วย ใช่ไหม <laughs> พี่อิงเขาก็อยากเล่นด้วย หมดเลี้ยง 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 หมดเลี้ยงนะ ดูมีรถ โอ้โห
รถรถบัส บัส รถบัส
อืม
เอากระดาษ
อืม ทำอะไรครับ โอ้โหเอารถโอ้โห
วางรถ
เรียงรถ เรียงรถตรงขอบ เปเปอร์
รถก็ตกในน้ำเลย
อ้าว
พอเราจอดอะ
อื้อหือ
รถก็ตกไปในน้ำ ล้าง ล้างให้สะอาด
โอ้โห โอ้โห
เอากระดาษ ใช่
มีกี่คันเนี่ยรถอะ
มันเยอะมากเหลือเกิน
มันเยอะมากเหลือเกิน อันนี้ อันนี้รถเข้าคาแคร์หรือเปล่า ล้างรถหรือเปล่า
นี่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ นึกว่าเป็นเปปเปอร์คาแคร์ล้างรถ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่หรอ โอ้โห
บ้าน
โอ้โห เล่นรถในกระมัง bubble โอ้โห ฟองเยอะชอบเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอายัง
เอายัง เอายัง
เอาแล้ว
เอาแล้ว นับด้วย อ้าว หมดยัง
ยัง
ยังเหรอ ยังไม่หมดเหรอ โอ้โห เอารถมาเรียง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม <laughs> มีเป่าฟอง โอ้โห ชอบ โอ้โห <laughs>
จ้ะ
เป่าฟองใส่เพื่อนๆใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห มีเป่าฟองใส่เพื่อนๆ อ้าว พี่เป๊ปมีหนวดอ่ะ ดูดิ
เอาเลย
<laughs> โอ้โห
ฉันไม่ใช่เป็นหนวด ป้าป้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเปปเปอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แตว <laughs>